สวัสดีครับ FC Channel โอรถมือสองทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นั่นเองนะครับอีกเช่นเคยนะแล้วก็วันนี้นะครับเปลี่ยน feel นะในการดูรถกันบ้างนะครับจากปกติจะเป็นรถกระบะรถ PPV นะรถใหญ่นะครับวันนี้เราเอาใจสาย H นะครับสายผู้ที่ชอบรถ Hatchback นะครับคันนี้เลยนะฮะ Honda Jazz นะครับ 1.5S นะครับ GK ปี 18นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนโล ราคาเราบอกเลยสวยนะครับ อยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับรถไมล์แสนโลสีขาวคันนี้ ใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ผมน่าใช้งานมากนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาเลยนะครับที่เบอร์ 0984465222 นะครับ add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้นะครับคันนี้ก็ทะเบียน 7กไก่ต่อเต่า 4041 กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถกันดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับคันนี้นะฮะในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับคันนี้จะได้มาเป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับเป็นไฟโคมเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวโครเมียมนะครับ มันจะมีเส้นสายตัวโครเมียมตรงนี้นะฮะสองเส้นตรงนี้ แล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นโครเมียมเช่นกัน นะฮะ ไฟคู่หน้านะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ เป็น part ติดรถมา แล้วก็ตัวกันชนด้านล่างนะครับ ตัวช่องดาอากาศด้านล่างก็จะตกแต่งเป็นด้วยสีดำลวดลายรังผึ้งนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้ นะครับ แต่คันนี้สิ่งที่ได้มาคือได้ยางปีใหม่ด้วย นะ นี่ครับรถไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับผม มาดูกันต่อนะครับ ดูในส่วนของตัวล้อกัน นะครับคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะฮะเป็นล้อกระทะเป็นฝาครอบมานะครับ เป็นล้อขอบ 15 นิ้ว นะ แล้วก็ยางอันเนี้ยได้ยางของ Bridgestone Turanza ER 370นะครับ เป็นยางปีใหม่ นะคันนี้ นี่ยางปี 21 นะครับ ยางปี 21 เลย แค่ยางก็คุ้มแล้วนะ ได้รถไปไม่ต้องเปลี่ยนยาง นะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆก็ติดฟิล์มมาให้แล้วนะสำหรับเจ้าแจ๊สคันนี้เราติดฟิล์มมาให้นะฮะแล้วก็ตัวภาษีนู่นเลยนะครับ ถึงมิย66นะครับ มิย66แล้วก็บริเวณประตูทั้ง 4 บานมีติดตัวคิ้วกันสาดมาให้แล้ว นะครับ ติดคิ้วกันสาดมาให้นะ ที่จะเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตัวเริ่มแล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกเช่นกันนะครับ ตัวไฟเลี้ยวตำแหน่งตรงนี้ยังไม่มีจะโยกมาอยู่ตรงนี้ บริเวณแก้มด้านข้างตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะ นี่ดูเลยนะครับ นี่แล้วก็ ตัวล้อนะครับ เหมือนกันนะล้อหลังนะครับล้อหลังเหมือนกันเลย เรามาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ตกแต่งไปด้วยสีดำนะครับ เริ่มจากคอนโซลด้านหน้านะฮะก็เป็นสีดำเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปนะแอร์แบ็กคู่ นะครับคอนโซลสวยไม่มีริ้วรอย นะเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ CVT นะครับ แล้วก็คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังสีดำด้วยนะฮะนี่เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย นะมีแผ่นยางรองพื้นมาให้นะครับ มีแผ่น scuff plate นะครับ ตัวสติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับ นะแล้วก็ตัว โครงสร้างนะครับ ดูเลยนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะฮะ หัวน็อต จุดน็อตยึด ตัวบานพับจุดแต้มสีต่างๆ จากโรงงานเรายังเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวแผงประตูด้านในก็ตกแต่งด้วยสีดำ นะครับ ไม่มีริ้วรอย นะครับ เหลี่ยมสันประตูก็ชัดเจนอีกเช่นกันนะครับ นะ เรามาดูในส่วนของตัว เสาบีกันบ้างนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ จุดยึดประตูนะครับ หัวน็อตไม่มีไข ไม่มีไขไม่มีสนิมนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะยังติดอยู่เลย แล้วก็ตัว เพจจากโรงงานนะครับ เป็นตัวเพจเขียวนะฮะอันนี้นะครับ Honda Automotive Thailand นะครับ เลข chassis number นี่ก็ตามนี้เลย Engine number ก็ตามนี้ นะครับ ดูด้านหลังกันต่อ นี่ครับ แผงประตูก็ตกแต่งด้วยสีดำเหมือนกันนะครับ รายละเอียดตัวหัวน็อตตรงประตูอะไรตรงนี้ก็ตัวล็อกนิรภัยก็ยังมีมาให้นะฮะ ขอบสันประตูตรงนี้ก็ชัดเจน นะ เบาะหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกัน นะฮะ เบาะหนังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยสะอาดสะอ้านมาก นะ ด้านท้ายนะครับ เริ่มจากด้านบนก็จะมีในส่วนของตัว เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin หรือว่าครีบฉลามนั่นเอง แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะฮะกระจกก็จะมีระบบไล่ฝ้านะครับ มาให้พร้อม นะครับ กันชนด้านท้ายประตูท้ายก็บอกเลยว่าเป็น part เดิมนะครับสำหรับตัว Jazz GK เนี่ยการตกแต่ง detail ในส่วนของดีไซน์ไฟท้ายนะครับจะลากยาวแบบนี้ นะครับ ไฟเบรกเนี่ยจะเป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยเป็นหลอดไส้นะครับ ตัวไฟท้ายนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตัวรุ่นนะครับ ตัวหนังสือคำว่าแจ๊สติดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวคาดท้ายคันนี้จะเป็นสีดำเงา นะฮะ นี่เลยนะ แล้วก็ตัว สัญลักษณ์ตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวหนังสือ iVTEC นะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเอง ไฟด้านขวานะครับ ไฟท้าย ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อีกเช่นกันนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว นะ แล้วก็คันนี้กันชนด้านท้ายนะครับ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ 2 ตัวซ้ายขวานะครับ อยู่ในตำแหน่งซ้ายขวา น่าใช้นะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ นี่เปิดท้ายเข้ามานะฮะ บรรทุกของได้เยอะใส่กระเป๋าใส่สัมภาระท้ายได้นะสำหรับแบบว่าไม่ได้ขนของเยอะนะคันนี้ก็คือตอบโจทย์นะประหยัดน้ำมันแน่นอนมันเครื่อง1,500มันอาจจะไม่ใช่อีโคคาร์นะครับแต่รถมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเพราะคือมันเล็กนะฮะ แล้วก็สีด้านในนี่ก็คือด้านๆตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับ หัวน็อตเดิม อันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมๆติดรถนะ นี่รายละเอียดผมให้ดูเลยนะมันมีริ้วรอยตรงไหนเราก็เห็นกันหมดนะครับเราไม่หมกเม็ดแน่นอนสนใจมาดูคันนี้ก็เข้ามาดูได้นะครับ เนี่ยตะเข็บต่างๆนะ เบาะด้านหลังพับได้แบบ30 60 40โทษทีนะ ด้านซ้ายเนี่ยจะพับได้เยอะหน่อย นะมันก็จะแบนราบไปแบบนี้นะครับ ด้านขวาก็พับได้นะ นี่ เดี๋ยวนิดนึง นะมันพับได้เหมือนกันนะครับมี รายละเอียดมีไฟท้ายตรงนี้มาให้นะครับ มีถาดยางรองพื้นนะครับตรงนี้ ตรงรุ่นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัว อุปกรณ์ช่วยเหลือยางอะไหล่อยู่ใต้นี้หมดเลย นะครับ นะน่าใช้น่าใช้สำหรับ Jazz GK คันนี้ราคาไม่แรงครับ 400,000 กว่าบาท มาดูด้านขวานะครับ ในส่วนของตัวเนี่ยผมพับเบาะมานะครับ เวลาคนนั่งขนของอะไรเงี้ยต้องการพื้นที่ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับนั่งตรงนี้ได้1คน1ท่าน นะฮะ เบาะ นะครับเป็นเบาะหนังนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะเป็นหนังเทียมนะตัวเบาะนะครับบอกก่อน แล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับ จุดน็อตยึดนะครับประตูด้านหลังนะหัวน็อตเดิมที่เห็นเป็นสีเงินเงินเนี่ยคือมันเดิมมาจากโรงงานนะ มันไม่ได้ถูกไขนะครับอันนี้ก็คือน็อตเดิม สภาพเดิมเลย นะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะ ฝั่งคนขับเริ่มจากบริเวณตรงเสาบีก่อนเลยแล้วกันนะครับจุดน็อตยึดนะครับตัวบานประตูนะครับ รายละเอียดเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับอันนี้รอยเดิม นะให้เห็นเลยมีริ้วรอยมาด้วยนะครับก็ตามการใช้งานนะฮะ แผงประตูฝั่งคนขับก็ตกแต่งด้วยสีดำเช่นกันนะฮะ อันนี้กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้แล้วนะกุญแจเป็นรีโมท ตรงนี้จะเป็นแดชบอร์ดควบคุมในส่วนของตัวกระจกเป็นปรับไฟฟ้าแหละนะครับมีล็อกกระจกแล้วก็ เปิดปิดกระจกไฟฟ้าออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะฮะ ตัวเสา A นะครับฝั่งคนขับเนี่ยรายละเอียดตรงนี้ก็คือจะเดิมๆเหมือนกัน นะครับหัวน็อตต่างๆนะครับหัวน็อตเดิม จุดเนี่ยจุดยึดบานพับอะไรตรงเนี้ยอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับถัดมาตำแหน่งใกล้กันนี่ให้ดู ที่เปิดฝากระโปรงหน้ากับถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้หลบอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ พวงมาลัยและคอนโซลฝั่งคนขับนะครับคันนี้จะเป็นพวงมาลัยนะไม่ได้เป็นหุ้มหนังนะเป็นหนังเทียมนะว่าง่ายๆนะฮะสามก้านนะครับจะสวยงาม ไม่มีริ้วรอยนะครับโลโก้ Honda ก็ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีรอยถลอกนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์ นะ นะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อน นี่นะครับเลขไมล์ 105,048 กิโลเมตรนะครับอันนี้จะเป็นตัวมาตรวัดนะครับเป็นแสงสีส้มนะครับก็คือเป็นตัวเริ่มว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านซ้ายวัดรอบตรงกลางความเร็วด้านขวาจะบอกสถานะของตัวน้ำมัน นะอันนี้น้ำมันใกล้หมดแล้ว นะครับแต่ถ้าออกรถเดี๋ยวเติมให้เต็มถังนะครับเต็มถังแน่นอนสำหรับคันนี้ นะครับรายละเอียดต่างๆการปัดน้ำฝนมีมาให้พร้อมวิทยุนะฮะแอร์ นะครับ มี power outlet มาให้ตรงนี้นะครับมองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหม นี่ power outlet 1ช่อง นะครับ เกียร์ออโต้ CVT เบรกมือก็เป็นแบบธรรมดาคันนี้ก็ detail ไม่ได้แบบว่า ซับซ้อนอะไรเยอะนะครับเน้นการดูแลรักษาง่ายนะฮะสำหรับผู้หญิงนะ ที่บังแดดก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยฝั่งคนขับมีให้เหมือนกันมีกระจกให้ด้วย นะครับ โอเค ไปดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับว่า คันนี้รายละเอียดห้องเครื่องจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะของแจ๊สคันนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ117 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับตัวเกียร์ CVT นะสำหรับเจ้ารุ่นคันนี้นะครับนี่ นะครับ รายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะครับ ถือว่าสวยนะครับรายละเอียดตัวเครื่องยนต์ไม่มีคราบตัวน้ำมันเครื่องรั่วซึม นะพวกนี้ไม่มี นะครับทุกซอกทุกมุมมาให้ดูเลยนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนี่ยพวกนี้ก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นะกล่อง ABS นะครับจุดแต้มสีต่างๆจากโรงงานก็ยังเห็นได้ชัดเจน นะ นี่รอยซีล mark ตัวเม็ดอาร์คนะครับอันนี้ก็คือเดิมๆเลย นะฝากระโปรงด้านหน้านะครับ หัวน็อตตรงนี้ไม่เคยถูกไข นะครับ คานหน้านะครับเดิมจากโรงงาน นะ รายละเอียดเดิมๆแบตเตอรี่ก็ลูกใหม่เลย นะครับ เนี่ยจุดแต้มสีต่างๆนะครับ ดูเลยทุกซอกทุกมุมนะครับ รายละเอียดถือว่าดีมาก แล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นแผ่นเหล็กไหมมันจะเห็นเป็นประกบอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็หัวน็อตเดิม หัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถูกไขถูกถอดนะครับ รายละเอียดตัวฝากระโปรงก็ตัวแถบบาร์โค้ดก็ยังติดอยู่นะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์มอกก็ยังติดอยู่อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆมันจะไม่มีแผ่นฉนวนกันความร้อนมาให้นะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับสำหรับคันนี้ก็ใครที่กำลังมองหานะครับรถสเปคนี้นะครับ ไว้ใช้งานก็ติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ 0984465222 นะครับ คันนี้จะเป็น Honda Jazz 1.5S นะครับ เป็น GK นะ รหัส GK คันนี้ปี 18 ไมล์แสนโล ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท สนใจไงก็ติดต่อเข้ามาเลยนะ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับ คันนี้ผ่อนก็อยู่ประมาณ 9,000 นะครับนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอรถมือ 2สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ